กูลังมัน ไม่มาดิ
มือยางมือยาง
ตกเกิดรถ ไปยกเดียวเลย
แข่งกันไป แข่งกันนี้ไหม
อะไรครับเอาเลย
ใหญ่มันไม่กลัวครับ
มามา
เกมการเดินหน้ามัน ไปดิไปดิไปดิ ไปดีๆดิ
กูเดินเครื่องใบพูดไอ้เหี้ยกูลืมแซงกับกูไว้
แรงยกล้อเลย เฮ้ยถึงรถกูแพ้กูไม่อายนะเว้ยรถเดิมๆไอ้เหี้ย
แย่ต่อ คนเยอะ
ยังไม่ได้จับมาไหม
สองสองขยักสามขยัก โอ้ยยังตัวเกียยังตัว
เอาต่อต่อต่อเดี๋ยวถ่าย
ไม่อ่ะ อย่าแล้ว สัญญามาเป็นตึกไอ้เหี้ย ลงเปลงเปเลย
เอาปล่อยดิปล่อยดิใครปล่อยดิ
อะไรครับสายแว่นสายแว่น
เฮ้ยคิกเฮ้ย วะไอ้คิกอ่ะ
คลิกคลิกยกหน้าเลยครับคลิกยกหน้าช่วยครับ
เฮ้ยคิกยกหน้าป่ะ
คลิกคลิกขอยกหน้าช่วยครับ
นี่สุดยอดแล้วไอ้เหี้ยคนน้ำปี้ไอ้เหี้ย
ครับ เอ็น จี โอ เงี้ย
แม่กำลังดูดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
แจ็คแจ็คลองขับรถลงเดิน
ไม่ได้แข่งไอ้แจ็คเลยไอ้เหี้ย
ฮะลองขับรถรอบนึง
แจ็ค
เกียร์ระวังครับไงวะ
เอาครับสแลกกันร้อยสิบครับ
เหยียบหลังเดียว
ไปเลย
ปล่อยดิปล่อยดิ เฮ้ย
ได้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 
ตัดตัดมือไหน ไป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 
เฮ้ยมาลองเนี้ยมาลองเนี้ย
ไปเอ็นโอยวะ
อะไร ไปยิงกันเลย
อยากเอาว่ะ
ฮะ
อยากเอาว่ะ
ไอ้บอสเดิมแม่กูอยากขับรถเมือง
เดิมครับเดิม เฮ้ยกลัว
เอาออกเอาออกกัน ไปยัง
มาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว การลิ้นกับใครแล้วครับเงาเงาเลย เงาเงาอ่ะ นี่เลยหมดดีกว่าว่ะ
รถแกแม่งมันโดดอย่างเดียวเลยอะแล้วออกตัวทำกดแบบเต็มที่อ่ะ
ตามมันลื่น
รอดไหม รอดไหมเนี่ย
โอ้มา อ่า ไอ้นี่ไม่ แม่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 
เฮ้ยไปตัวนี้ไปตัวนี้
ยังกูไม่ลงนี่เลย แกไม่เอาลงเลย
ลงสิเก็บลงสิ
เฮ้ยชุดด้วยอย่างนี้ต้องชุดชุดลงไปเลย แค่หนึ่งสามห้ากูไม่อยู่นะมึง
คุยด้วย
แต่ว่า โชว์โชว์มันก่อนหนึ่ง
แม่งขนาดเดิมๆไอ้เหี้ยร้อยยี่มึงคิดดูล้อใหญ่ไม่ได้ทำท่อทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โชว์โชว์มันก่อนหนึ่ง step ถ้าวันหนึ่งสามห้ากูอยู่เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งทำท่อทำ
ไอ้บอยโอ้ไอ้บอยแม่งออกตัวไม่ยกก็ไม่ไอ้เหี้ย
ถ้าทำท่อทำลงล้อมึงเอ้ยบิดอ่ะ
โชว์มันก่อนหนึ่ง step ออกเต็มไหมไอ้เหี้ยมันก็ได้พิษออกเต็มไหมล่ะ กูเต็มไปบอกไงหรอกกู
ไอ้เหี้ยแม่งรถใครวะเนี่ยเลื่อยไปเนี่ย
แม่งลอยไปเลย
แม่งว่าตกทางแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ฮะ
แม่งงัด
นี่เลย
เราเป็นงัดปากไม่แน่แตกอ่ะ หัวแตกเปล่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยรอยรถใครวะเนี่ย รถกูไอ้เหี้ยยาวจริงเลย รถแจ็คโดนกูมันสองคันรถ
ไม่ลงนี่เหรอ
รถแจ็คกับรถรถมอสประมาณโดนประมาณสองคันรถ
เดี๋ยวกูไม่ลงนี่เหรอในวัดเลยแหละ
ไอ้เหี้ยรถแจ็คโดน
ถามเมียไหมล่ะเอาแบบนี้เลยไหมล่ะ
รถคันนี้รถคันนี้เมียไม่ลงนะครับ
ไม่ได้นั่งเลยบอกกันเดี๋ยวเย็นนะไม่ไหนรถจะพัง
ไปดิ บางแวนบางแวน
กด stop ครับ
รอดไปเลยเว้ยเลย